นี่มันอะไรอ่ะ ว้าว ตะเกียงวิเศษ ในหนังเลยนะเนี่ย ฉันว่าน่าจะลองไปใช้แล้วล่ะนะ หลังจากช้อปปิ้งเสร็จ นี่คน ฉันว่าชอบอะไรมากสุด ฉันมีตะเกียงอยู่นะ ทำไมตะเกียงรูปร่างแปลกๆอ่ะ ฉันขอให้อะไรสักสิ่งนี้จ้ะ ออกมาเถิด สวัสดีจ้า ฉันไลลานะจ๊ะ ฉันเป็นจินนี่นะจ๊ะ ฉันน่ะชอบอยู่ตะเกียงมากเลยนะ แต่ว่าจะบอกอะไรให้พวกเธออย่างหนึ่งนะ เรื่องที่ฉันอยู่ในตะเกียง อะไรหรอ มันคืออะไรหรอ ที่ฉันอยู่ตะเกียงอะเมื่อก่อนน่ะ ดินแดงก็โดนทหารล่าอาณานิคมของเราออกอะ เราเลยต้องติดอยู่ในตะเกียงอะ ตั้งแต่ปี 2010 เดือนมีนาเมษาเลยนั่นแหละ ฉันก็ไม่รู้ละ น่าจะมีนามั้ง อ๋อเหรอ เราก็เป็นเหมือนกันน่ะ เรื่องราวของฉันก็คือ ฉันก็โดนล่าอาณานิคมเหมือนกันนะ เพราะอะไรหรอ เพราะว่าเราตกบ่อไปเมืองสัก แล้วหลังจากนั้นน่ะ ชีวิตฉันก็น่าสงสาร โอ้ไม่นะ เธอน่าสงสารจัง ใช่ เราน่าสงสารนะสิ เพราะเราโชคขอบใจพวกเธอมากเลยนะ ที่เอาฉันออกมาจากตะเกียงอ่ะ ขอบใจมากเลยนะ จ้า ที่เรานั้นน่ะ เคยตกบ่อไปอยู่ในเมืองซากุระ เพราะเราล่าอาณานิคมแต่เราอะวิ่งหนีไม่ทันอ่ะ ถึงแม้ฆ่าสัตว์ก็เกิดขึ้นเราตกในบ่อน้ำในเมืองซากุระใช่ไหมะจ้า แล้วไงหรอ เราอะไปเจอเพื่อนใหม่ในเมืองอะเขาช่วยเราไว้แต่เพื่อนนั้นหายไปเพราะช่องเขาถูกบล็อก เขาเลยเศร้าจ้ะฆ่าตัวตายอะจ้ะ เราน่าสงสารจัง โห จริงๆ โชคดีที่เธอมาในเมืองซากุระ แต่ว่าเธอมาในเมืองขับได้ไงหรอ นี่เธอ เพราะอะไรหรอถึงมาในเมือง Gacha Club อธิษฐานต่อไปเลยจ้ะ มีหลายข้อเลยนะจ๊ะ อ๋อ คือเราแบบว่าช่วงนั้นฉันว่าตอนนั้นน่ะ ฉันรู้สึกย้ายเมืองเถอะ คนวาดเลยอะ จริงเหรอ โอ้โห โอเคล่ะทุกคนพอเรื่องราวอดีตทุกคนได้ละ อธิษฐานข้อต่อไปอ่ะ คืออะไร เรามาต่อเลยนะ ฉันขอไปงานปาร์ตี้เพื่อนข้างบ้านนะจ๊ะ ได้เลยจ้า